สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณ คนที่มาเจอคลิปนี้คุณเองอาจจะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คนธาตุดินพฤษภกันย์มังกร หรือจะเป็นชาวราศีธนูก็เป็นไปได้ค่ะ ตัวคุณเองอาจจะอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆนะคะ สิ่งที่คุณทำอะค่ะมันอาจจะมาจากความคิดไอเดียริเริ่มสร้างสรรค์ของคุณ หรือบางคนนะคะอาจจะกำลังคิดถึงการออกไปผจญภัยครั้งใหม่ในชีวิต บางคนอาจจะเป็นการเริ่มงานใหม่ บางคนอาจจะเป็นลักษณะของเออการที่อยากจะออกใหม่มีอิสระหรือว่าทำงานฟรีแลนซ์เป็นของตัวเองนะคะ The Moon ขึ้นมาค่ะบ่งบอกว่าปัจจุบันเนี่ยคือคุณอยากไปแหละ แต่ปัจจุบันเนี่ยยังมีความกังวลบ้าง แต่สิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ คือคุณมีกัลยาณมิตรที่ดี คุณมีเพื่อนที่คอย cheer up support สนับสนุน ไม่ว่าคุณจะทำยังไงก็แล้วแต่ค่ะ แม้คุณจะไม่ได้มีอะไรมากอะค่ะ แต่ว่าความที่แบบมีเพื่อนที่อยู่รอบข้างกัลยาณมิตรที่ดีอะมันเป็นสิ่งที่ส่งเสริมคุณที่ดีเลยนะคะ งานใหม่ที่คุณทำสิ่งที่คุณกังวลใจอยู่นะคะ มันจะทำมาซึ่งชีวิตที่เบาสบายมากขึ้นนะคะ Queen of Cups ที่ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าคุณจะได้รับการ healing เยียวยา หรืองานของคุณจะเป็นลักษณะในการสาย support คนอื่นนะคะ Nine of Pentacles ค่ะแต่มองว่างานนี้อาจจะเป็นงานที่ทำให้คุณมีชีวิตที่ work life balance มากขึ้นนะคะ มีโอกาสในการไปชมนกชมไม้ มีเวลาที่แบบแต่งตัวสวยๆ ดูแลตัวเองได้มากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่แบบทานอาหารดีๆนะคะ ตัวของ Hangman ขึ้นมาค่ะ มันจะมีโอกาสในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมความกังวลใจของคุณนะคะ จะมีโอกาสปรับได้ โดยการที่ได้รับคำแนะนำนะคะ หรือเรียนรู้อะไรบางอย่างเป็นการพัฒนาตัวเอง ความกังวลใจต่างๆเนี่ยค่ะ มันแก้ไขได้ด้วยการพัฒนาตัวเองนะคะ เมื่อคุณขาดสิ่งไหนอะค่ะ คุณก็แค่ยอมรับ แล้วก็ปรับปรุงด้านนั้นค่ะ Six of Cups นะคะ Page of Swords แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ สิ่งที่คุณทำคุณเองอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรู้มีความรู้ความสามารถในด้านนั้นอยู่แล้วนะคะ แต่ขอให้คุณนะคะทำตัวเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วนะคะ ลองหาข้อมูลใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ๆใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าก้าวกระโดด มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ ถ้าคุณกำลังกังวลใจเรื่องการเดินทางของคุณอยากบอกคุณว่าการผจญภัยของของคุณครั้งนี้จะทำให้คุณเติบโตนะคะ Wheel of Fortune เนี่ยชีวิตของคุณกำลังเดินทางไปหาสมบัติเนาะไปหาโอกาสดีๆ ไปหาจังหวะที่ดีในชีวิตแต่เชื่อว่าความการเดินทางครั้งนี้จะทำให้คุณนะคะมีความสุขมากขึ้นนะคะ อย่ากังวลใจอะไรไปมากค่ะ ขอให้คุณมั่นใจในตัวเอง เจอปัญหาไว้แก้ค่ะ ปัญหามีไว้ให้แก้มีปัญหามีไว้ให้เรียนรู้ แล้วคุณจะเติบโตไปกับมันค่ะ ใครเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลค่ะ ส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อ ไลน์ Official เขา ไลน์ แอด แอท Tarot by Luktan นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ